สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ IT Click คลิกความทันสมัยให้กับคุณอยู่กับผักหวานวรรณวีแมนรอดอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวของเทคโนโลยีมาให้คุณได้อัปเดตก่อนใครเพื่อนอีกแล้วนะคะมาดูตัวอย่างกันก่อนดีกว่าว่าวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างสำหรับในช่วงแรกนะคะกับช่วงของคลิกไอเดียค่ะวันนี้ผักหวานจะพาไปชมงานสัมมนานะคะกับ NSTDA Inventor Day 2013 กับ 3 ผลงานเจ๋งๆจากสถาบันชื่อดังค่ะแล้วมาต่อกันด้วยนะคะช่วงของคลิกอัปเดตค่ะกับ 4 เรื่องราวที่คุณพลาดไม่ได้นะคะสำหรับอัปเดตแรกของเรากับระบบปฏิบัติการ iOS 7 มาให้โหลดกันเรียบร้อยแล้วใน Apple ค่ะอัปเดตที่ 2 นะคะกับเกมที่มาแรงมากๆในช่วงนี้กับ Daybreak เขาบอกว่าเกมเมอร์เนี่ยแห่ทะลักเข้าเกมกันในช่วงของ CBT กันเลยละค่ะและอัปเดตที่ 3 กับแอปพลิเคชันฝนหลวงแอปพลิเคชันนี้จะมีดีอย่างไรต้องคอยติดตามกันนะคะและอัปเดตสุดท้ายค่ะกับ RX 102 และ RX 1R กล้อง CyberShot สุดล้ำนะคะทั้งหมดนี้นะคะจะมีเรื่องราวเจ๋งขนาดไหนต้องติดตามในช่วงของคลิกอัปเดตค่ะและช่วงสุดท้ายของเรานะคะกับช่วงของ Click Quick ค่ะใครที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเทคโนโลยีวันนี้ได้รู้คำตอบแน่นอนจากกูรู IT ของเราค่ะ มาเริ่มกันที่ช่วงแรกเลยนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะใครที่มีไอเดียเจ๋งๆความคิดดีๆของคนมีหัวคิด IT อยู่ในช่วงนี้เลยกับช่วงของคลิกไอเดียค่ะ สำหรับช่วงแรกนะคะกับช่วงของคลิกไอเดียค่ะผักหวานจะพาไปดูงานสัมมนานะคะกับ NSTDA Inventor Day 2013 ที่จัดขึ้นที่โรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์ภายใต้แนวคิดเสริมสร้างคุณภาพชีวิตด้วยธุรกิจเทคโนโลยีค่ะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะไปติดตามกันเลยค่ะ บรรยากาศภายในงานนะคะก็มีผู้ให้ความสนใจเป็นจำนวนมากทั้งสื่อมวลชนและนักวิชาการต่างๆมากมายเลยล่ะค่ะโดยมีดร.ทวีศักดิ์ กออนันตกูลผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.เป็นประธานในงานค่ะกล่าวว่าการจัดงานดังกล่าวนะคะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ภาครัฐเนี่ยพยายามผลักดันงานวิจัยขยายไปสู่เชิงพาณิชย์เพื่อให้ภาคเอกชนเห็นถึงโอกาสที่จะลงทุนในธุรกิจเทคโนโลยีมากขึ้นและนอกจากนี้นะคะยังมีการแสดงผลงานจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีค่ะที่นำเสนอเครื่องต้นแบบผลิตเชื้อเพลิงเอทานอลขนาดเล็กจะมีวิธีการใช้งานอย่างไรเป็นประโยชน์มากน้อยขนาดไหนไปฟังจากไอเดียเจ๋งๆจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อภิชาติบุญทาวันกันเลยค่ะ
ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอภิชาติบุญทวันครับจากสาขาเทคโนโลยีชีวภาพ สำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีครับมาจากโคราชครับเครื่องนี้จะเป็นเครื่อง ผลิตเอทานอลนะครับเป็นเชื้อเพลิงเอทานอลนะครับแบบเร่งด่วนนะครับเพราะว่าเราใช้ มันสำปะหลังนะครับเป็นวัตถุดิบครับแล้วก็ เมื่อระหว่างที่การผลิตการหมักเกิดขึ้นเนี่ยเราจะทำการแยกเอทานอลเนี่ยออกจากระบบนะครับโดยใช้ระบบสุญญากาศนะครับแล้วก็เราจะทำการ ทำเข้มข้นเพิ่มความเข้มข้นของเอทานอลเนี่ยให้สูงขึ้นจนถึงประมาณ92%ครับแล้วก็จะมาเก็บอยู่ใน ตัวเก็บอยู่ที่เห็นข้างหลังนี้ครับเพราะว่าเอทานอลเนี่ยจะเป็นอนาคตสำหรับพลังงานทดแทนสำหรับบ้านเรานะครับเพราะว่าอีกหน่อยเนี่ยปิโตรเลียมเนี่ยก็จะหมดไปแล้วนะครับแล้วก็การไปขุดเจาะน้ำมันต่างๆเนี่ยก็จะเกิดปัญหาทางสิ่งแวดล้อมมากมายนะครับฉะนั้นเนี่ยเอทานอลเนี่ยจะเป็นพลังงานทางเลือกที่ได้จากวัตถุดิบทางการเกษตรนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้เป็นเชื้อเพลิงโดยตรงสำหรับเครื่องเบนซิน นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยยังเอาไปใช้เป็นส่วนประกอบในกระบวนการผลิตน้ำมันไบโอดีเซลด้วยครับฉะนั้นก็จะมีความ เพิ่มความยั่งยืนของเรื่องพลังงานให้กับประเทศเรา ครับผม
ภายในงานยังไม่หมดเท่านี้นะคะ ยังมีผลงานไอเดียเด่นๆ อีกหนึ่งอย่าง นั่นก็คือเครื่องตรวจวัดอะฟลาท็อกซินแบบรวดเร็วขนาดพกพาค่ะ เป็นไอเดียของศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ หรือหน่วยงานของสวทช.นี่แหละค่ะ โดยผลงานชิ้นนี้นะคะ มีเทคนิคพิเศษที่สามารถตรวจวัดปฏิกิริยาเคมีไฟฟ้าของขั้วไฟฟ้าเคมีได้ โดยกระแสไฟฟ้าที่วัดได้นี้นะคะ จะถูกคำนวณเป็นความเข้มข้นของสารเคมี และจะแสดงผลโดยตรงผ่านจอ LCD ซึ่งสามารถทำหน้าที่เป็นเซ็นเซอร์ตรวจวัดสารปนเปื้อนอะฟลาท็อกซินที่มีประสิทธิภาพสูงและความไวสูง โดยจะมีวิธีการใช้งานอย่างไร เราไปฟังจากคุณวัฒนสิทธิ์พิมพ์เผาเจ้าหน้าที่ศูนย์เทคโนโลยีกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมวัฒนสิทธิ์พิมพ์เผา จะขอนำเสนอ Alpha Sense เครื่องวัดสารพิษนะฮะ เป็นสารก่อมะเร็ง สารพิษอะฟลาท็อกซิน ซึ่งพบใน ผลิตผลทางการเกษตร เช่นข้าวข้าวโพดถั่วลิสง เครื่องนี้ <coughs> ทำหน้าที่วัดปริมาณอะฟลาท็อกซิน ว่ามีมากน้อยแค่ไหนฮะ ตามมาตรฐานเนี่ย อะฟลาท็อกซินจะอยู่ที่ 20 ppb เครื่องนี้สามารถอ่านได้ว่าปริมาณอะฟลาท็อกซินในผลิตผลทางการเกษตรที่เรามีเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ ขอฝากผลงานด้วยนะครับ เครื่องวัดอะฟลาท็อกซินขนาดรวดเร็วแบบรวดเร็วขนาดพกพา
เป็นยังไงบ้างล่ะคะคุณผู้ชม พาไปดูไอเดียเจ๋งๆแบบนี้แล้วนะคะ ก็หวังกันว่าคนไทยของเราเนี่ยจะคิดไอเดียดีๆแบบนี้ได้อีกเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับช่วงของคลิกอัปเดตค่ะ